มีนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัดหรือไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับวันนี้มาพบกับ Batmanrockmode อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องของมีนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัดหรือไม่นะครับ หลายคนคงมีคำถามในใจว่าเมื่อเราไปตรวจร่างกายไม่ว่าจะทำการตรวจร่างกายด้วยวิธีการใดก็ตามแล้วก็ทำการเอ็กซเรย์ทำอัลตราซาวด์แล้วคุณหมอบอกว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ มีคำถามในใจว่าเอ๊ะที่นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจะต้องทำการรักษาหรือไม่นะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยจากประสบการณ์ผมเนี่ยคนไข้มีความเข้าใจว่าถ้ามีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยจะต้องทำการผ่าตัดรักษานะครับบางคนถึงขั้นต้อง บังคับหมอให้ผ่าตัดนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยผมจะมาให้รายละเอียดว่าทำไมเรา จะต้องรักษาหรือไม่รักษาในกรณีที่มีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ กรณีที่มีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ย การที่จะรักษา ก็ต่อเมื่อหนึ่งเนี่ยคือจะต้องมีอาการก่อนนะครับถ้ามีอาการของอาการปวดนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะมีอาการปวดที่บริเวณลิ้นปี่แล้วก็ปวด ทะลุไปกลางหลัง หรือว่าอาจจะมีร้าวไปบริเวณที่สะบักทั้งสองข้างนะครับกลางสะบักสองข้างนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูเรื่องของอาการของนิ่วในถุงน้ำดีที่สามารถเป็นไปได้นะครับคือหลักๆคือต้องมีอาการก่อนนะครับผม อาการนี้เนี่ยมักจะเกิดหลังจากที่เรา รับประทานอาหารนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วครับมักจะเกิดก็ไม่ได้เกิดทุกคนนะครับบางคนก็ไม่เกิดนะฮะหรือว่าอาจจะมีอาการปวดขึ้นมาตอนกลางคืนนะครับแต่หลักๆก็คือจะปวดบริเวณที่แถวลิ้นปี่หรือว่าใต้ชายโครงข้างขวานะครับ ในกรณีที่ อาการปวดมักจะอาการปวดแบบตื้อๆแน่นๆบริเวณใต้ชายโครงขวานะครับแล้วก็ อาจจะมีคลื่นไส้นะครับบางครั้งก็อาจจะมีอาเจียนได้นะครับ อาการเป็นได้ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงจนถึง5ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อาการก็จะหายไปนะครับในกรณีบางคนเนี่ยที่มีอาการค่อนข้างยาวนานมากเป็นเกิน24ชั่วโมงเนี่ยอาจจะเป็นอาการของนิ่ว ในถุงน้ำดีที่ทำให้เกิดถุงน้ำดีอักเสบเฉียบพลันนะครับกรณีนี้เนี่ยอาจจะต้องรักษาในโรงพยาบาลนะครับผม อันนี้คืออาการของนิ่วในถุงน้ำดีหากผู้ป่วยหรือท่านใดมีอาการ เหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็เป็นอาการของนิ่วในถุงน้ำดีได้นะครับแต่ก็ยังมีโรคหลายโรคที่มีอาการคล้ายๆกันเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะต้องมาวิเคราะห์แยกแยะว่ามีโรคอื่นๆที่แทรกซ้อนหรือเปล่านะครับ ที่มันทำให้อาการคล้ายๆกันนะครับจะไม่ฟันธงว่าเป็นอาการจากนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องทำการรักษาที่ดีที่สุดคือการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกนะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ 2 วิธีคือผ่าแบบ2กล้อง ซึ่งเป็นวิธีที่นิยมแพร่หลายแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับ ส่วนวิธีที่2ก็คือการผ่าแบบแผลเปิดบริเวณใต้ชายโครงขวานะครับ ก็อาจจะปวดมากกว่า ปกติกว่าแผลแบบ2กล้องนะครับ ส่วน กรณีที่ไม่มีอาการนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดนะครับ ส่วนเหตุผลนั้นเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นเพราะว่าในกลุ่มคนที่มีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ จะมีโอกาสที่จะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้วมีอาการนะครับ อยู่ 20-30% ในรอบ 20 ปีนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มี เรียกว่าไม่ได้มีมากนะครับผม แล้วก็กลุ่มคนเหล่านี้นะครับ ก็จะมีอาการ เรียกว่ามีปัญหา ภาวะแทรกซ้อนของการมีนิ่วในถุงน้ำดี นะครับ เช่นพวกนิ่วหลุดไปอุดตัวของท่อน้ำดีนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ย มีค่อนข้างน้อยนะครับ มีแค่ประมาณ 1% เอง ซึ่งโดยตามสถิติแล้วเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยคุ้มนะครับ แล้วก็ไม่ เรียกว่าไม่ค่อยปลอดภัยที่จะนำคนไข้ที่มี นิ่วในถุงน้ำดีและไม่มีอาการมาผ่าตัดนะครับ แต่ก็จะมีผู้ป่วยในอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่น่าจะต้องนำมา ผ่าตัดในกรณีที่มีนิ่วนะครับ คือกลุ่มคนที่มีปัญหาเรื่อง เรียกว่ามีโรคเลือดนะครับ ที่ในอนาคตเนี่ยถ้าหากมีถุงน้ำดีอักเสบแล้วจะมีปัญหาเรื่องการอักเสบที่รุนแรงได้นะครับ แล้วก็กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กรณีที่มีนิ่วในถุงน้ำดีแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาในอนาคตแล้วเนี่ยจะมีความเสี่ยงที่จะกลายเป็นโรคของมะเร็ง ตัวของถุงน้ำดีนะครับ เช่นกรณีที่ตรวจอัลตราซาวด์เจอว่ามีหินปูนเกาะที่ตัวของถุงน้ำดีนะครับ โดยทั่วเต็มเรียกว่าเกาะโดยรอบเลยนะครับผม แล้วก็กรณีที่มีนิ่วที่มากกว่า 2.5 เซนติเมตรนะครับ หรือว่ากรณีที่มีตัวของ ท่อของ ท่อน้ำดีนะครับ ต่อกับตัวของท่อของ ตับอ่อนแล้วมีเรียกว่ามีระยะทางที่ค่อนข้างยาวนะครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดซึ่งอาจจะต้องดูได้จากการทำอัลตราซาวด์หรือ imaging นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือกรณีที่มีการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะนะครับ เช่นพวกเปลี่ยนตับนะครับ ก็จะมีการตัดถุงน้ำดีไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อยกเว้นนะครับ กรณีที่ไม่มีอาการก็ไม่ควรที่จะไปตัดถุงน้ำดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีนิ่วนะครับผม อันนี้ก็ ขอทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของอาการที่พบได้ บริเวณที่เจ็บปวดของอาการของนิ่วถุงน้ำดีนะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นภาพแสดงบริเวณที่พบว่ามีการปวดจากนิ่วในถุงน้ำดีนะครับผมจะเห็นว่าบริเวณที่ลิ้นปี่นะครับจะมีบริเวณที่มีอาการปวดได้ค่อนข้างมากนะครับเห็นว่ามีตั้ง 64% นะครับ แล้วก็64 แต้มนะครับส่วนบริเวณที่ใต้ชายโครงขวานะครับเป็นบริเวณที่รองลงมานะครับ บริเวณใต้ชายโครงซ้ายก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดมีคำถามที่สงสัยสามารถคอมเมนต์ได้จากในคอมเมนต์เลยนะครับผมจะมาตอบคำถามให้ทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ